ว้าในปากได้แหละแต่ว่าบ่ออกเสียงนะครับ
ครับว่า
ว่า 53
53
53
53 53จังซี่นี่เว้าแบบนี้ครับสิบ่เว้าออกเสียง
53 กระซิบเบาๆอ๋อ ปู
ปูอะไรปูนคราช
ปู
ปู่ทวดยายทวดอะไรก็
เรียกมาเลยฮะเพราะว่าลูกหลาน
คือว่าลูกหลานได้เดินทางมาเยี่ยมมา
ลบหลู่
ชมนะครับว่ามา ขอดูโชคดูลาภในคุณแม่นางธรณีเจ้าหน้าที่รักษาอยู่ในไห่ในนานนี่ละขอให้ศักดิ์สิทธิ์เด้อขอให้ โปรดโชคโปรดชัยให้ แม่นๆเด้อนี่
ครับ
มีน้ำมี เอ็มลอยนะครับถวาย มากินน้ำกินเอ็มลอยเด้อ
จารย์ดูเลขในเครื่องดื่มสิเผื่อมีอะไรไหมเนี่ยชัดเหมือนกันไหมเนี่ย
ฝาบ่
ฝา
850
โอ้ยแล้วเลยฮะผม
ฮะ 850หรอ
บ่เห็น
บ่เป็นหนัง
เอาไปหนัง
ครับ
850ดิ
ต้องใช้แว่น
ไหน
ฮะ
646
โอ้
ขุมทรัพย์พญานาคนะครับ
เลยครับ เห็นพวก มันขึ้นฝนมันตกมาแล้วก็มันก็ถือใส่มันตกใส่มันก็ละลายไป
ดีเนาะมีต้นโพด้วยเนาะจอมปลวก้นี่
โอ
ก็เลยเฮ็ดมุ้งสังกะสีให้
ครับเรื่องมันสังกะสี
ดีดีดี
โอ้ดีตัวนี้
ครับแต่ก่อนมันขึ้นสูงอยู่ดอกแต่ก่อน แต่ผมได้เฮ็ดกระท่อมอยู่นี่นี่เฮ็ดกระท่อมนอนอยู่นี่ ทีนี้จอมปลวกมันขึ้น ทีนี้มันขึ้นบัดนี้มันฝนตกมามันก็ละลายลงนะแต่ก่อนมันบันไดที่มันสีแล้วมันสูงงาม
มีต้นโพขึ้นมาด้วยเนาะ
ครับมันก็ยังขึ้นอยู่คือเก่าแล้วผมสังเกตว่ามันจังไดเนาะแล้วผมเฮ็ดหกใหม่
ต้นโพ
อ๋อเลยเฮ็ดโฮมให้จอมปลวกเลย
ครับ
เคยฝันเกี่ยวกับจอมปลวกเคยหยังบ่
ยังเลยแต่ผมมาผมสังเกต ผมมานั่งส่องอยู่นี่ผมสังเกตว่ามันคือเป็นหน้าตาคนหน้า
อ๋อ
โอ้เป็นนาถาคน
ครับมันคือแบบหน้าตาคน ผมก็นั่งสังเกตอยู่
นี่เนี่ยเหมือนหน้าตาคนเนาะ
เหมือนอีหลีตัวนี้เหมือนอีหลีตัวนี้
ผมนั่งมาแต่ผมนั่งแน่มองคือหน้าตาคน
ต้องคนมีเส้น
แต่ก่อนมันสูงนี่
สูงขนาดนี้เลยบ่
เท่าสังกะสีนี่เลยบ่
สูงขนาดนี้
นี่หายไปไหนหมดกันเนี่ย
มันถือฝนครับ
โอ้ถูกฝนอ๋อ
ถือฝนมันไหล
โอ้มันเลยละลายลง
มันถือฝนไหลลงมา
ครับ
และผมได้เห็นผมมันอยู่นี่ว่าสิเป็นจังใดผมก็ได้สังเกตมามันสิออกไปแบบรูปใด
ต้นโพขึ้นมาที่หลังหมดนี่
อันไหนครับ
ต้นโพนี่
โพขึ้นมาทีหลังครับ
ขึ้นมาเองหรือปลูกกันเนี่ย
ครับบ่
ขึ้นมาเองเลยบ่
ครับขึ้นมาเอง
โอ้แปลกเนาะ ต้นโพขึ้นมาเองต้นนี้ ดูครับใบโพ
ขึ้นเอง
ใบโพสวยงามมากเลยขึ้นเอง
ต้องเห็นเหล็กบ่
โอ้นี่สวยมากใบโพอะไรเนาะนี่โพอะไรท่านใดรู้จักโพก็ทักทายมาเด้อโพเหมือนกับ ยอดสีทอง เนาะยอดสีทองไง
ขึ้นมาเองครับ
ขึ้นมาเองเนาะ
ครับ
ครับเราอยู่ที่ กระท่อมอาจารย์สมศักดิ์
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
วันนั้นเนาะที่เรามาตาม ที่อาจารย์ส่งเลขเนาะ
ครับผม
ส่งอยู่ที่บ้าน
ครับส่งอยู่ที่บ้าน
ครับแล้วอาจารย์ได้ฝันได้หรือยังครับตั้งแต่วันนั้นพวกเรายังไม่ได้
ตั้งแต่ตอนมื้อนั้นก็คือว่าจังสี่เนาะ
มีกระซิบบอกอาจารย์ นั่งกรรมฐาน
สิแสดงออกจากปากเลยครับสิเว้าออกในปากเลยครับ หลัง
อย่างเช่นบอกว่ายังไงนะ
ครับ แบบสมมติว่าถามว่าโอ้ยโชคลาภจังใดเนาะคุณครูบาอาจารย์ให้เว้าออกมาในเสียงในปากในลิ้นในข้อผู้ขาลูกศิษย์ลูกธรรมเด้อให้บ่ลูกศิษย์ลูกธรรมเข้าใจถ้าเว้าออกแบบมีปัญหาหรือจังสี่จังสันหรือสิยกมือยกหยังเสียเว้าบอกแบบปัญหานั่นลูกศิษย์ลูกธรรมเกิดใหม่ใหญ่รุ่นลูกศิษย์ลูกธรรมสิบ่ฮู้ถ้าเว้าออกมาก็ขอให้ชัดเจนเห็นหูรู้จริงเห็นแจ้งในเสียงในปากผู้ขานั่นเด้อขน่อยผู้ขาก็ว่าจังสี่นะครับ
ครับ แล้วก็เว้าจากไหนบ้าเนี่ย
พอนี่เพิ่นก็เว้ามาทีละครับนี่เว้าบอกนี่แหละ
ว่า เว้าลองเว้าให้ฟังหน่อยจะไหนบอกเว้าหยัง
ครับ เพิ่นก็เว้ามาว่า3 4 5มือแรกนะเพิ่นว่า3 4 5ทีนี้เพิ่นก็ว่าผมก็ว่า แล้วสองตัวเด้อาจารย์5 6ก็7 8เพิ่นว่าจังซี่นี่มือแรก
5 6กับ7 8เอา
ครับทีนี้มือที่สองนี่เพิ่นก็เว้าแค่นี้แล้วตัวนี้ละ10เอาครับ ตัวนี้ก็ 10เอาครับ
กระซิบ
กระซิบ
โอ้
กระซิบข้างหู
เอา
ครับ
53กับ42
10ก็เว้าในปากนั่นแหละแต่ว่าบ่ออกเสียงนะครับ
ครับว่า
ว่า 53
53
53
53 53จังซี่นี่เว้าแบบนี้ครับสิบ่เว้าออกเสียง
53 กระซิบเบาๆโอ้
เออ
เว้าแบบออกแบบล่มๆนี่แหละครับ
ครับ
โอ้
ครับ53 42 53 42นี่ว่าจังซี่
โอ
อ๋อเพิ่นกระซิบใส่
แต่ตัวนี้
้
หู 5342
สีน้ำ ครับตัวนี้สีน้ำหลายคำนี่ครับ
นำลายคำ
อ๋อครับเออ
ครับ
53 53
โอ้
ตัว
เสียเนาะ
5342
นี้สีน้ำหลายควมนี่ตัวนี้
อืมครับ
โอ้ สาธุสาธุขอบคุณอาจารย์หลายๆเลยจ้ะ
สาธุ ครับครับครับ
คุณมาก
คือตอนนั้นก็มาส่งเอาก็ตอนนั้นก็คือว่าครูบาอาจารย์เขายังบ่ทันใดเนาะตอนนั้น
ครับ
ครับเลยหลังมาจากนั้นที่เขาแต่งคู่ค่ายไว้นั่นละ
ครับ
อืม
แต่งคู่ค่ายไว้คือว่าแต่งไว้ผมก็สิถามเบิ่งเรื่อยๆนะ
ครับ
ถามเบิ่งเรื่อยๆว่าจังใดเนาะอาจารย์จังสีจังสันละถามเบิ่งว่า
อืม ว่าเพิ่นพร้อมให้หรือยัง
มีโชคมีหมานว่าจังใด
ครับ
ลูกเต่าเล่าลานก็ทุกข์ยากคือว่าคือน้ำแนมคือคุณครูบาอาจารย์เห็นนั่นละว่า สิโปรดก็เผาโปรดเด้อว่าจังใดก็ว่าเด้อคุณครูบาอาจารย์ อยากได้ตัวหนังสือแม่นๆนะผมก็ได้ว่าจังซี่แหละเนาะ
อ๋อครับ
ครับพอผมนั่งกรรมฐานนั่งถ้ำนั่นละแบบสมมติว่าก็คือผมอยู่ในศีลในถ้ำเนาะปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระสู้มือจังซี่นะ
ครับ
นั่งกรรมฐานสู้มือจังซี่นะ
ครับ
ทีนี้ก็ผมก็ถามเรื่องนั้นละก็คือว่าแต่งนั้นแต่งเรื่อง การขอเลขขอหวยขอโชคขอลาภนั่นผมก็ถามเรื่องนั้นละครับ ทีนี้เพิ่นก็ได้ว่า
เพิ่นก็บอกมาเลย
ครับเพิ่นก็บอกมาเลย
อ๋อ
เพิ่นก็บอก
บอกมาเดี๋ยวสิอาจารย์อุดขอ
ขอกระดาษ
ขอปากกาหน่อยครับ
อันนี้ ก็บอกมาเลย
ครับเพิ่นก็บอกมาเลย
อ๋อ
มือแรกเนาะมือแรกเพิ่นก็ให้มาก็คือว่าเขียนใหญ่ๆแหละเนาะ
ครับ เอาตัวใหญ่ๆเลยครับ
มือแรกเพิ่นว่าจังซี่นี่
3
ครับ
4
ครับทีนี้ก็จังซี่ครับ
5
มือแรกทีนี้ผมว่าสองตัวเด้คุณครูบาอาจารย์ สองตัวเพิ่นก็ว่า ไอ้5 5 6 5 6ครับ
5 6ครับ
ทีนี้ก็
ตัวนี้ของขึ้นแรกวะครับ
ครับขึ้นแรก
ขึ้นแรก
มันมามีขึ้นสองอีกวะ
ครับขึ้นสองมีอีกครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นแรกก่อนครับ
อ๋อ ครับ
เอาขึ้นแรกก่อน ที่นี่ขึ้นแรกมันได้ตัวนี้นำ
อ๋อ
ครับนี่มันได้ตัวนี้นำนี่ เลข8
8 7
ครับ
8
นี่ขึ้นแรกเด้อตัวนี้
ขึ้นแรกอ๋อ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ ขึ้นที่สองมาต่อมาผมก็ได้ถามอยากถามว่า เอาตัวแบบคักๆเลยนะคุณครูบาอาจารย์
อืม
ตัวใดตัวหนึ่งเอามาแบบคักๆนั่นนะคุณครูบาอาจารย์
ครับ
เพิ่นก็ได้ว่าจังซี่ล่ะต่อมาเพิ่นก็ว่า
ขึ้นสอง
ครับขึ้นสองเด้อนี่ ครับ นี่เพิ่นว่าจังซี่
โอ้ขึ้นที่สอง
ครับ
53มีแค่นี้เอง
ครับแค่นี้
กับ 42
ขึ้นสอง
ครับ
คืนแรก
ครับขึ้นแรกในตัวนี้
3 4 5 คืนที่สองได้5
ครับ
6คืนแรกได้3 4 5กับ
ครับ
5 6
ครับ
7 8
78
อันนี้คืนที่สอง
คืนที่สอง
คืนที่สอง
คืนที่สองได้ตัวนี้
ครับผมสินั่งกรรมฐานตอนกลางคืนซุมือซุมือจังซี่นะ
อ๋อ
อันนี้ ดูแล้วชัวร์แค่ไหนอาจารย์
ผมก็คิดว่าตัวนี้แหละครับ
ตัวไหนที่จะมา
กระจักซิแม่นว่าสิชั่วหรือบ่ชั่วก็บ่ฮู้เนาะของจังซี่บ่มีไผฮู้บ่มีไผเห็นดอกครับ ก็คือเว้าตามที่ว่า ในใจว่ามักชอบนั่นนะครับ
ตัวมักตัวชอบอาจารย์ คือตัวนี้
ครับ
53
นี่
ครับ
เขาวงกลมเลย
อันนี้แหละผมวงกลมเอาไว้
วงกลมหา3ไปเลย
ครับ
กลมเลย
อาจารย์53
ครับ
อาจารย์
ตัวชอบ
ให้แค่นี้ใครจะชอบตามหรือไม่ตามเนาะ
ถ้าว่าเลข3ตัวก็นี่ละมันสิขามมานำกันจังซี่นี่ผมคิดว่า
โอ้มันสลับกันได้เด้นี่
สลับกันได้เนาะ
นี่ อาจจะเป็นมา3มาหาสี่ก็ได้
อืม
เออ
3 5 4 5
เออ
ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณอาจารย์นะครับที่เปิด
ครับ
ตำราให้เรานะครับนี่นะครับ
ครับ ถ้าว่าสิซื้อ3ตัวก็ต้องซื้อ2ตัวนำแม่นบ่
ครับ
สิเขียนลงไปก็คือมันสิหลายก็เอาไว้เบิ่งว่าถ้าว่าชอบก็ซื้อไปนำนี่
อาจจะให้
ครับ
4 5 5 4ก็ซื้อได้
ครับครับครับ
ครับ
เพราะว่าภายใน3ตัวนี่
ครับ
ถ้าสว่าสิสรุปออกว่า2ตัวหรือจังสี่หรือจังสี่หรือจังสี่จังสี่นะครับ
อ๋อครับ
ครับ
อ่ะโอเคขอบ
โอเคอาจารย์ ครับที่จริงแล้วอาจารย์ก็จะเข้าทำพิธีเข้าส่ง
ครับ
ได้ด้วยเข้าเสมออาจารย์
ครับ
ถ้าอยู่สถานที่อย่างนี้จะเข้าได้ไหมอาจารย์
ไหนครับ
ถ้าอยู่นอกสถานที่จะเข้าได้ไหม
บอครับ
ไม่ได้ต้องอยู่หน้าพระ
ครับอยู่หน้าพระ
ต้องอยู่แต่ในบ้านนี้ป่ะ
ถ้าว่ามาทำพิธีตรงนี้ก็ทำได้
แต่ต้องมีครูต้องมีครูใช่ไหม
ต้องมี คือว่า
มีขันครู
ขันครู
ขันห้าขันแปด
ครับ ขันแปด
พวกผ้าขาว
อ๋อ
เขาเรียกขันครู
ขันครูเนาะ
ไปตรงไหนก็ได้
แล้วก็มีเงินเท่าไหร่นะร้อย
เงินเท่าไหร่นะอาจารย์
124
124 บาท
4 บาทตรงไหนก็ได้แต่ว่าตรงไหนมันมีขังๆหน่อยว่ามันเป็นยังไงยังไงที่จะเอาไปลงที่ไหนที่ไหนก็เอาได้
ไม่ได้ โอ้
แต่ต้องมีขันครูกับผ้าขาว
ผ้าขาว
ต้องแต่งผ้าขาว แต่งคันครูและผ้าขาวแล้วก็เงินครูคลาย124 บาทแล้วก็ธูปเทียนแล้วก็ไอ้
ดอกไม้
ครับ
แค่นั้นเองเนาะ
ครับแค่นั้นแล้วก็พวกไอ้
พวกน้
พวกน้ำส้มน้ำหวานน้ำอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าขนมข้าวต้มน้ำส้มน้ำหวาน
แล้วแต่เรามี
ครับครับครับ
อ๋อ
นี่แหละ
ทีหลังเราจะพาอาจารย์ไปทำเนาะ
ตรงไหนก็ได้แต่ว่ารู้ว่าตรงไหนที่ว่ามันแข็งๆหน่อยมันเด็ดๆเด่นๆหน่อยนะตรงนั้นน่ะ เอาไปนั่งนิมนต์ไปนั่งได้เลย
ที่จริงก็อยากให้อาจารย์ลองดูตรงนี้สักหน่อยนะถ้ามีเวลาเนาะ
ครับครับครับถ้าวันไหนว่างๆมาทำตรงนี้ก็ได้
ได้เลยเนาะ
ครับ
แต่ครับ
ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ถูกมา3 งวดแล้วไม่ใช่
ผมถูกมา3 งวดแล้วครับ เขาให้มา3 งวดแล้วงวดนี้งวดที่4ครับ
งวดที่4บ่
ครับตรงนี้งวดที่4
อ๋อ
งวดนี้งวดที่4
งวดที่4แล้ว
ไหนไปดูตัวเลขงวดที่4ก่อน
ชัดๆเลยงวดที่4
ชัดๆเลย
งวดที่4นะครับ
เห็นกันชัด
ชัดๆเลยงวดที่4อยู่กับหน้าอาจารย์สมศักดิ์
ครับอาจารย์สมศักดิ์
ครับ
อาจารย์ธรรมสมศักดิ์
อาจารย์ธรรมสมศักดิ์นะครับ
ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติทุกวันนี่แหละ
ครับสาธุสาธุอาจารย์ได้แล้วตัวเลขเนาะอาจารย์มีอะไรจะฝาก FC ไหมครับ
ก็ผมว่าอ้าวครับ FC ถ้าต้องการอยากจะทดลองดูก็ลองดูนะครับแต่ว่าเรื่องว่าถูกหรือผิดผมก็ไม่มั่นใจเท่าไรหรอกของนี้ไม่มีใครจะมองเห็นนะครับ
ครับ
แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาครับผมจะยืนยันว่าไอ้ตัวนี้ถูกไอ้ตัวนี้ถูกผมก็ไม่กล้าพูดหรอกครับ
ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ครับให้เป็น
ตัวเลือกหลายทางนะครับผม
ครับวันนั้นครูเรียกครูเนาะที่เข้ามาแค่อะไรอาจารย์ที่เข้ามายังไม่เข้ามาแล้วบอกว่ายังไม่ฝันเนาะ
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่าทำ
ทำอ๋อ
ครับทำ
ครูทำ
อันนี้ลงก็ได้เราคุยกัน
ครับลงกันครูทำ
ครับเป็นธรรมทีนี้ถ้าว่าเป็นธรรมถ้าพูดไหว้พระสวดมนต์อะไรเสร็จอย่างนี้ก็จะมีอันแบบทำมาสวมมาอะไรให้พูด
อ๋อ
ครับผมไอ้ทำเขามีฤทธิ์มีเดชอย่างนี้นะครับผมจะพูดไปทำมีฤทธิ์มีเดชครับผมมีปากมีเสียงทีนี้ทำก็ขอพึ่งพาอาศัยปากเสียงของผมเนี่ยพูดครับ
ผมฟังกันชัดเจนเลยวันนั้นที่อาจารย์เข้าทรง
ครับ
ใจสำคัญก็คือว่าให้ องค์ธรรมที่เข้ามาแล้วก็มาพูดแทน
ครับมาพูด
อ๋อมาสวมแทน
แต่ว่าให้ผมพูดไปเราไปอย่างนี้ผมไม่รู้จะพูดพูดไม่เป็นครับ
พูดไม่เป็น
ครับพูดไม่เป็นนุ่นเวลา
องค์เข้า
องค์ธรรมเข้ามา
พูดปุ๊บ
พูดได้เลยครับเดี๋ยวนี้
จำได้ไหมเวลาองค์เข้าเนี่ย
ไม่พูดจำไม่ได้แต่ว่าจำได้เป็นบางคำนะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าเรื่องว่าจำได้ไหมจำได้อยู่เป็นบางคำครับ
ครับ
ครับ
อ๋อครับนี่ครับอาจารย์ทำเนาะ
ครับ
ก็ถ้าถูกเลขถูกหวยก็อย่าลืมอาจารย์นะครับ
ครับผมครับ
ที่จะตามต่องวดหน้าด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ครับผมครับครับ
ครับสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
นี่ว่าวแล้วขนลุกเลยนี่
อ๋อขนลุกเลยแสดงว่าเลขเข้า
ลุก
โอ้ขนลุกจริงๆตัวนี้
ขนลุกจริงแล้วนี่นี่เห็นหมดขึ้นหมดเลย
ขนลุก
โอ้ยขนลุกจริงนะเนี่ยจริงๆนะเนี่ย
ครับ ถ้า
อ๋อ
ว่างๆหรือวันไหนจะต้องการหรือถ้าจะมนต์มาส่งที่นี่ก็ส่งได้ครับนี่ขนลุกเลย
แสดงว่าเจ้าที่เขาอยากให้ทรงตรงนี้ด้วย
หัวใหญ่เลยครับนี่
โอ้
อยากถามว่าตรงที่ตรงนี้มีอะไรไหมอาจารย์
ตรงนี้มีอะไรบ้างอาจารย์สถานที่ตรงนี้เอา
สัมผัสครับที่สัมผัสได้
ผมแต่ให้ผมพูดไปก่อนอย่างนี้ผมพูดยังไม่ได้เลยครับ
ต้ององค์ธรรมเข้ามาก่อน
ครับ องค์ธรรมเข้ามาก่อนถึงจะพูดได้ครับ
จะรู้เลยว่าที่
ผมจะพูดเป็นถ้าให้ผมพูดไปก่อนนี้ผมพูดไม่เป็น
แกไม่ค่อยพูด ปกติแกไม่ค่อยพูด
ครับครับครับ
นอกจากองค์ท่านสวม
นี่ถ้าจะพูดแล้วก็
ขนลุกเลย
ขนลุกยาวเลย
แต่สังเกตแปลกต้นโพนี่ขึ้นมาได้ยังไงไม่มีไม่ได้ปลูกเลย
ดูที่ยังไม่หายเลยนี่หัวใหญ่เลยนี่
หัวใหญ่เลย
หัวใหญ่เลย
อ๋อ
ขนลุกเลยหัวถึงหัวเลย
แสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางเขาสัมผัสได้
ครับครับ
แล้วก็เขาก็อยากให้ทำอะไรให้เขาตรงนี้แหละ
ครับบางอย่างแหละครับต้องมีบางอย่างเลยสักอย่างหนึ่ง
คือเขาทักเรา
ครับ เดี๋ยวถ้าว่าผมไปนั่งเดี๋ยวไปนั่งกรรมฐานตอนกลางคืนกลางอะไรเดี๋ยวถ้าว่ามีอะไรเขามาจะอะไรเขาก็จะมากระซิบพูดเลยครับ
ทำมากระซิบพูดบอก
ครับ
ครับอีกครั้งหนึ่งยืนยันชัดเจนนะครับ ของอาจารย์
ครับ
อาจารย์สมศักดิ์นะครับและอาจารย์ธรรมนะครับสมศักดิ์
ทดลองดูนะครับลองหามีโชคด้วยกัน
ตัวเลขอาจารย์ชอบจริง ๆ คือตัว
ที่
วงกลมไหม
ครับวงกลมไว้นะครับ
53
ครับ
นะ53อ่ะ
นั่นแหละครับ
53อ่ะชัดเจนมาก
ครับ
โอเคครับขอบคุณอาจารย์มากเด้อสาธุครับ
ครับ
FC
คุณครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกถ้ำโผดภัยคุณครูบาอาจารย์โผดภัยเลขตัวนี้นี่ทั้งเบิดสุโตในถ้ามันออกตัวใดตัวหนึ่งก็ขอให้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอให้เขาคำฝันนิมิตในจิตในใจของท่านที่เดินทางมานี่ก็ขอให้นิมิตให้เห็นให้หูคือผมเห็นนี่แหละครับขอให้เป็นความจริงเด้อคุณครูบาอาจารย์
สาธุสาธุ
ขอให้มันมันเดินทางไปไหนก็ขอให้สะดวกตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้มีแต่โชคแต่ลาภอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อครับ
สาธุสาธุ
ขอบคุณครับ